เพชรบุรีเป็นเมืองที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า สองพัน ปี เป็นเมืองด่านสำคัญระหว่างภาคกลางและภาคใต้ ลักษณะภูมิประเทศประกอบด้วยภูเขาและที่ราบสูงทางด้านตะวันตก เป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำเพชรบุรีและแม่น้ำปราณบุรี และมีพื้นที่ติดชายฝั่งทะเลอ่าวไทย อุดมไปด้วยป่าโกงกางและชายหาดที่สวยงาม เพชรบุรีมีแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงมากมายและหลากหลายรูปแบบ ดังเช่น บริเวณพื้นที่ป่าต้นน้ำลำธารแม่น้ำเพชรบุรี เหนือเขื่อนแก่งกระจาน ที่มีสภาพป่าสมบูรณ์ มีทิวทัศน์สวยงาม ประกอบด้วยน้ำตก ทะเลสาบ พันไม้มีค่านานาชนิด เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าต่างๆ รวมถึง ช้างป่า ที่มีบทบาทสำคัญต่อระบบนิเวศธรรมชาติ ปัจจุบัน สถานการณ์ปัญหาด้านความมั่นคงของจังหวัดเพชรบุรี มีลักษณะผสมผสาน ภัยคุกคามเปลี่ยนรูปแบบอย่างรวดเร็ว ทั้งภายในและภายนอก รวมถึงเกิดได้จากทั้งบุคคลและภัยธรรมชาติที่เป็นสาธารณภัย ทั้งนี้ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดเพชรบุรี ได้มีการติดตามตรวจสอบ และประเมินสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง โดยการบูรณาการกับทุกหน่วยงาน ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาสังคม ในรูปแบบประชารัฐ เพื่อให้มีการแก้ไขปัญหาได้ทันท่วงที กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดเพชรบุรี มีหน้าที่วางแผน อำนวยการ ประสานงาน บูรณาการในการป้องกันและแก้ไขปัญหาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร เสริมสร้างให้ประชาชนตระหนักในหน้าที่ที่ต้องพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ สร้างความรัก ความสามัคคีของคนในชาติ ส่งเสริมให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการป้องกัน และแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่กระทบต่อความมั่นคงภายในราชอาณาจักร และความสงบเรียบร้อยของสังคม ดำเนินงานด้านมวลชน เพื่อเสริมสร้างชุมชนเข้มแข็ง และดำเนินกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชน สังคม และประเทศชาติ และดำเนินการอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องตามที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค และกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน มอบหมายในพื้นที่จังหวัด
ครับสำหรับบทบาทหน้าที่ของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในเพชรบุรีนะครับมีหน้าที่ในการอำนวยการประสานงานและบูรณาการการปฏิบัติกับส่วนราชการในพื้นที่นะครับในการที่จะขับเคลื่อน งานด้านความมั่นคงต่างๆจัดทำแผนความมั่นคงต่างๆในพื้นที่นะครับเพื่อให้ เกิดความสมบูรณ์ทุกแผนงานนะครับทุกปัญหาที่จะเกิดขึ้นนะครับ อันแรกก็คือการติดตามประเมินผล นะครับแนวโน้มสถานการณ์ในพื้นที่หรือปัญหาต่างๆในพื้นที่นะครับจากนั้นก็จะนำมาบูรณาการกับส่วนราชการในการหาทางในการแก้ไขปัญหา ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นการอำนวยการการปฏิบัตินะครับในการที่จะเสริมการแก้ไขปัญหาเผื่อมีปัญหาระหว่างการปฏิบัติจะได้แก้ปัญหาได้ทันท่วงที สุดท้ายก็คือการติดตามไปประเมินผลการปฏิบัตินั้นๆว่าได้ผลประการใดได้ควรจะแก้ไขอย่างไรนะครับซึ่งปัญหาในพื้นที่ของจังหวัดเพชรบุรีนั้นก็มีค่อนข้างเยอะนะครับเนื่องจากพื้นที่เราเนี่ยมีทั้ง ด้านที่ติดทะเลด้านที่ติดภูเขานะครับเป็นทิวเขา ซึ่งติดกับแนวชายแดนประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะครับเพราะฉะนั้นปัญหาก็ค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นด้านปัญหายาเสพติดแรงงานต่างด้าว นะครับปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ ปัญหาด้านน้ำท่วมนะครับอุทกภัยต่างๆซึ่ง ก็มีอยู่เป็นประจำเหมือนกันนะครับซึ่งหน่วยราชการต่างๆก็ได้บูรณาการในการแก้ไขปัญหาส่วนนี้มาใน ระดับหนึ่งนะครับซึ่งปัญหาก็คลี่คลายลงเรื่อยๆนะครับไปแนวเป็นแนวโน้มที่ดี นะครับที่จะ ในการแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านี้นะครับ
นอกจากภารกิจหลักแล้ว กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดเพชรบุรี ได้ให้ความสำคัญด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมเป็นพิเศษ โดยเฉพาะทรัพยากรช้างป่า โดยได้ประสานความร่วมมือระหว่างภาครัฐ สถาบันการศึกษา หน่วยงานเอกชน และชุมชนผู้เกี่ยวข้อง ในการร่วมการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งระหว่างคน กับช้างป่าแก่งกระจานอย่างต่อเนื่อง ทั้งระยะสั้นและระยะยาว
ปัญหาช้างป่านี่ก็เป็น ปัญหาที่สำคัญเหมือนกันเนื่องจากว่าเรามีการอนุรักษ์มากขึ้นนะช้างก็มีเปอร์เซ็นต์ในการรอดสูงขึ้นนะครับและอาหารในป่าก็ เริ่มลดลงก็จึงออกมาหากินไร่ที่สวนราษฎรที่อยู่ใกล้ๆนะครับซึ่งการแก้ไขปัญหาส่วนนี้เนี่ยก็ได้บูรณาการส่วนราชการที่เกี่ยวข้องประกอบไปด้วยส่วนทหารก็เป็นชุดปฏิบัติการ รักษาความปลอดภัยช้างบ้านป่าเด็งนะครับของ หน่วยเฉพาะกิจทัพพญาเสือของกองกำลังสุสีนะครับที่จัดกำลังพลมา บูรณาการกับ อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนะครับที่ในการป้องกันช้างที่จะมารบกวน ราษฎรในพื้นที่นะครับซึ่งก็แก้ปัญหาได้ในระดับหนึ่ง แล้วก็ได้มีการบูรณาการงบ บูรณาการจังหวัดนะครับในส่วนของ อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานที่มีงบส่วนหนึ่งที่มาทำรั้ว กั้นช้างนะครับเป็นแนวกั้นช้าง เพื่อไม่ให้ออกมาในพื้นที่ที่ห่วงห้ามนะครับซึ่งก็แก้ปัญหาได้ในส่วนหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ
จากการปฏิบัติงานของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดเพชรบุรี ที่ได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ทำให้สามารถแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนได้ตรงจุด ส่งผลให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
จากที่กอรมนเข้ามาส่งเสริม ให้ ความรู้เกี่ยวกับ ศูนย์เรียนรู้ที่นี่ มันก็ได้อะไรหลายๆอย่างที่ที่ที่เห็นเห็นนะที่ว่ากอรมนมาทำให้อะ คือเตาเผาถ่านชีวมวลแล้วก็ ก็เป็นรายได้ส่วนหนึ่งที่ว่า ศูนย์เรียนรู้เนี่ยมันจะมีคนเข้ามาดูงานจากต่างจังหวัดหลายๆที่มาดู พอเขามาดูเขามาดูเขาเราก็พูดบรรยายเรื่องสรรพคุณให้เขาฟังเขาก็ซื้อไปมันก็ มันเอาไปใช้อะก็เป็นรายได้ให้ให้ให้เราได้ส่วนหนึ่ง
ของกอรมนมาก็มีการอบรมปราชญ์ชาวบ้าน หน้าที่ตรงนี้มันก็ได้มีประชาชนมีความรักความสามัคคีแล้วก็มี คนเรียนรู้มาเรียนรู้ตรงนี้จากฐานของกอรมน คือทำให้ได้ประชาชนในของกลุ่มเศรษฐกิจพอเพียงตรงนี้ได้ขยายต่อออกไปโดยที่ว่ามีกอรมนเข้ามาร่วมก็เมื่อก่อนนะครับตรงนี้แปลงตัวนี้ผมก็จะปลูกพืชเป็นเชิงเดี่ยว แต่ตอนนี้พอกอรมนเข้ามามีส่วนร่วมผมก็จะมีปลูกผักสวนครัวปลูกผัก ผักกินได้รั้วกินได้อะไรได้ทุกอย่างมีรายได้ประจำวัน รายได้ประจำเดือนและรายได้ประจำปีแต่ตอนนี้ผมก็มีมีพร้อมทุกอย่างโดยที่กอรมนที่มาให้มีมาเสนอความรู้ว่าควรจะมีพืชหลากหลาย
การดำเนินงานของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดเพชรบุรี ในลักษณะบูรณาการกระบวนการด้านเศรษฐกิจ สังคม และการป้องกันประเทศ เพื่อพัฒนาความเป็นอยู่ของคน และชุมชนในพื้นที่เป้าหมาย เสริมสร้างความมั่นคง เพิ่มพูนความมั่งคั่ง และขับเคลื่อนสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน นำมาซึ่งประโยชน์สุขของประชาชนอย่างแท้จริง